ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับ สั่งการ ตลอด ทุกอนุเวลา จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มี กำลังส่วนรวม เพื่อรักษาทุกส่วน ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรักษา สภาวะปกติ ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ ไม่ให้ ส่วนใด ถูก ยึดเป็น พื้นที่ของธรรมอื่น สถานะสภาวะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ได้ถึง ความเป็นไป ของทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นตลอด ทุกอนุเวลา จากการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ท่ามกลาง วิกฤต ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ที่เคยถูก ทำ โลภโกรธหลง ยึดพื้นที่ ยึดธรรมยึดธาตุ ไปเป็นโครงสร้างของนิพพานกิเลสนิพพานอัพยากตาธรรมา การพัฒนา ปรับปรุงชีวิตเป็นยังอยู่ ให้ดำรงอยู่ได้ หาโอกาสจาก ธรรมอื่นๆ ในส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นส่วนที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ของธรรมโลภโกรธหลง ที่นำมา เปลี่ยนเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เป็นการทำงาน ในทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนที่ละเอียดที่สุด ไปถึงส่วนหยาบที่สุด พร้อมเพรียง ในการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เป็นการไหลเวียน ของ กระแสธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ รับกับ หน่วยใหม่ๆ ของธรรมโลภโกรธหลง ที่ปรับปรุงพัฒนาตนเองไม่ซ้ำธรรม เพื่อดำรง ชีวิตเป็นยังอยู่ ของธรรม อื่น ที่เป็นธรรมโลภโกรธหลง ให้ดำรงอยู่ต่อไปได้ หน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงต้องเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง มีจำนวนปริมาณ ที่มากกว่า หน่วยใหม่ๆของธรรมโลภโกรธหลง ในแต่ละตำแหน่ง ที่ธรรมโลภโกรธหลง ได้ไหลเวียนเข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของการเดินทาง ของธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งละเอียดสุดไปถึงตำแหน่งหยาบสุดจากตำแหน่งหยาบสุดไปถึงตำแหน่งละเอียดสุด มีอัตราการไหลเวียน ที่ได้ผลลัพธ์ ทำให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากกว่า หน่วยใหม่ๆของธรรมโลภโกรธหลง ที่เข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในแต่ละส่วน ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยปรากฏอยู่มาก ในส่วน หยาบ ซึ่งเป็นจักรวาลมนุษย์ ที่มีคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ ในการไหลเวียนของธรรมทั้งหลาย คนสัตว์สิ่งของ จึงต้องเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ได้เดินทางไหลเวียน มากกว่า การไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง เพื่อเกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในตัวคนสัตว์สิ่งของ มีมากกว่าธรรมโลภโกรธหลงที่อยู่ในตัวการเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลงซึ่งสร้างวิกฤต ให้กับชีวิต จะ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ทุกอนุเวลา ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของคนสัตว์สิ่งของที่สุขเจริญสำเร็จ ขึ้นไปเรื่อยๆ จึงเกิดจาก การให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ไหลเวียน ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จ ให้เข้าสู่สภาวะปกติ มากขึ้นไปเรื่อยๆ คือสภาวะ ที่ ไม่ให้ธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียนอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ให้มีเฉพาะ ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเท่านั้น ได้ใช้ ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ในการเดินทาง ไหลเวียน เพื่อรุกเข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง สถานะสภาวะ ปกติ ที่อยู่ในสภาวะรุก เข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง ของ ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ เดินทางไหลเวียน ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในสภาวะรุก เข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง คนสัตว์สิ่งของ ขยายขนาด ขยายพื้นที่ รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใช้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งสร้างวิกฤต ให้กับนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดใหม่ๆของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรักษาสภาวะ ปกติของคนสัตว์สิ่งของ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดคับแคบ รับรู้ รับการบังคับ ควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา จากธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างต่อเนื่อง สมบูรณ์ทุกอนุเวลามากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นขั้นตอนของการเกิด ชาวศิวิไล ที่ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาถูกควบคุมบังคับสั่งการ จากธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ มากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อ ไม่เป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง เกิดเป็น คนสัตว์สิ่งของที่เป็นชาวศิวิไล เป็นร่างกาย ที่เป็นปกติ ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นปกติ ของชาวศิวิไล ที่ร่างกายของคน สัตว์เป็นลักษณะมหาบุรุษ สิ่งของ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เข้าสู่สภาวะปกติสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสขยายขนาดมากขึ้นไปเรื่อยๆ ลักษณะมหาบุรุษที่เกิดขึ้นมีขนาดใหญ่ มากขึ้นไปเรื่อยๆสถานที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีขอบเขตพื้นที่กว้างขวางออกไปเรื่อยๆตามการขยาย ของนิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมอื่นๆที่เป็นธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมะ ธรรมทั้งหมดเพื่อนำเครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรมทั้งหมด มาเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ของธรรมBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆซึ่งเป็น วัฏจักรวงจร ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทุกอนุเวลา รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลายสุขเจริญสำเร็จ เป็นที่สุดแห่งธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป